คุณไปทำอะไรทำไมเขาหึงคุณขนาดนี้ นะ เป็นไพ่พลังงานของคนรักของคุณนะ ที่ค่อนข้างที่จะมีความหึงหวงคุณ หึงหวงคุณหนักมากเลยอ่ะ คุณไปทำอะไรเนี่ยฮะไปทำอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ยฮะ เขามีการทะเลาะเขามีการระแวงช่วงนี้อะระแวงคุณหนักมาก นะ จะมาจีบ คนรักของฉันเหรอไม่มีทาง ฉันมีดาบ อยู่ประมาณสามเล่มฉันฟันหมดเลยนะ ฉันฟันฉันสู้ไม่ถอยนะถ้ามายุ่งกับผู้หญิงของฉันมายุ่งกับคนรักของฉันนะ เขาทั้งหึงทั้งหวงคุณน่ะ คุณเหมือนช่วงนี้คุณไม่ให้ความสนใจเขาเหรอ เหมือนคุณมีการทำตัวห่างเหินกับเขา แล้วคุณดูดีขึ้นคุณดูสวยอ่ะ โอ้ คุณห่างจากเขาไปแล้วคุณสวยมากเลยอะ สวยแพงมีเสน่ห์เออหล่อ นะ ที่สำคัญอยู่คนเดียวก็มีเงิน อืม แต่คุณน่ะเหมือนเหมือนจะไปอ่อย ให้คนให้เขาเห็นหรือเปล่ามันเลยทำให้เขาเนี่ยเป็นแรงกระตุ้น ทำให้เขาเนี่ย ทั้งหึงทั้งหวงคุณนะ พลังงานของคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้มีคนรักและคนรักของคุณเนี่ยเป็นคนที่ ชวนคุณทะเลาะ นะเป็นคนรักที่หึงหวงคุณหนักมากนะ แล้วก็มีการทะเลาะกันแล้วนะทะเลาะกันหลายครั้งแล้วด้วยแต่เมื่อเหมือนกับว่ายิ่งเขายิ่งหึงยิ่งแสดงอาการหึงหวงคุณเท่าไหร่คุณยิ่งชอบใจมาก ขึ้นเท่านั้นนะคุณนี่มัน <laughs> อย่าไปแกล้งเขานะเขาหึงเขาหวงคุณจริงๆนะ เขามองว่าคุณเนี่ยนะทั้งสวยรูปร่างหน้าตาดีนะคะหรือเป็นผู้ชายก็เป็นอ่านโดยการสลับพลังงานเอาเองเนาะ คือเขามองว่าคุณเนี่ยนะช่วงนี้เสน่ห์เย้ายวนมากๆเลยจะแต่งตัวจะทำอะไรที่ไหนจะไป เที่ยวไปอะไรกับใครเนี่ยต้องรายงานเขานะ คุณต้องรายงานเขานะ เพราะเขาทั้งหึงทั้งหวงนะก็สวยขนาดนี้ คุณหน้าตาดีขนาดนี้จะไม่หวงได้ไงนะ เขากลัวว่าจะมีคนมาแย่งคุณไปจากเขานะนะ แล้วเหมือนเขารับไม่ได้เลยนะที่ต้องห่างกันแบบเนี้ยนะ เร็วๆนี้มีโอกาสนะคะ มีโอกาสที่เขาเนี่ย เดินทางมาหาคุณนะ บางผู้บางคนนะคะ อาจจะด้วยการเงินไม่พร้อมเนาะก็เลยต้องแยกย้ายกันไปทำงานนะต้องไปสร้างเนื้อสร้างตัวกัน แต่เขาไม่ชอบค่ะ เขาจะเอาเงินก้อนสุดท้ายเพื่อเดินทางมาหาคุณ เพราะเขากลัวคุณน่ะ เออ จะไป จะตกไปเป็นของคนอื่น หรือบางคนน่ะ การงานยุ่งมากเลย แต่สามารถ ยังไงอะ สามารถคลี่คลายงานได้เลย โดยที่แบบว่าไม่ต้องวางแผนแล้ว นาทีนี้ฉันต้องมาหาเธอก่อนนะ สิ่งที่เขาอยากทำมากที่สุดคือเดินทางมาหาคุณ แล้วอยากอยู่ด้วยกันกับคุณนะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ให้ ไม่ ไม่ต้องการห่างอีก เออ ถ้าใครทะเลาะกับเขาแล้วเขาหายไปเนี่ย สาเหตุมาจากเขาหึงหวงคุณค่ะ สาเหตุหลักเลยค่ะ มาจากเขาหึงหวงเราเนาะ นะ หึงหนักมาก หน้าบึ้งตึงงอนเนี่ย อืม งอนมากเลยอะ หน้า หน้าตาไม่สู้ดีเลยเนาะ เป็นไปได้ก็ส่งข้อความพูดคุยกันดีๆเนาะ แล้ว แล้วจะได้มีความสัมพันธ์ราบรื่นกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วใครตรงไม่ตรงยังไงนะคะ อย่าลืมเล่าประสบการณ์นะคะ ผ่านใต้คอมเมนต์แม่หมอ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นค่าครูให้แม่หมอนะคะ ส่วนใครนะคะต้องการให้แฟนรักแฟนหลง ให้คนรักเอ็นดูเรานะคะ ผู้คนรอบข้างเจ้านายรักเอ็นดูนะคะ หรือแม้กระทั่งเอาไปทำมาค้าขายขอเงินจากคนรัก หรือเอาไปเจรจานะคะ ให้สำเร็จนะคะ แม่หมอแนะนำเลยนะ ลิปสีผึ้งพุทธคุณสายขาวนะคะ ไม่มีผีไม่มีน้ำมันพรายไม่ต้องกลัวนะคะ ปลอดภัยหายห่วงผ่านพิธีกรรมปลุกเสกใช้ได้ผลแน่นอนนะคะ รีวิวเยอะมากนะ ใครสนใจนะคะ ลิปสีผึ้งนะคะ สายเสน่ห์นะคะ สามารถแอดไลน์ส่วนตัวแม่หมอทางด้านบนมาได้เลยเนาะ แล้วใครอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ส่วนตัวมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมแม่หมอได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วสิ่งสุดท้ายนะคะ ขอเถอะ คุณนะอย่าไปยั่วเขา อย่าไปทำให้เขาหึงหวงเลย สงสารเขานะ เพราะว่าการันตีได้เลยหลังจากนี้ที่คุณได้พูดคุยกันได้เคลียร์ปัญหาตรงนี้ได้เข้าใจกัน เขามีโอกาสจะขอคุณแต่งงานนะ เป็นคู่จากอดีตชาติด้วยคุณกับเขานะนะ ขอให้พวกเราทุกคนนะคะ สุขสมหวังในความรักนะคะ